ผลสำเร็จของการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปใช้ขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์ถั่วชุมชน อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ พืชตระกูลถั่วมีความสำคัญทั้งต่อการเกษตรและเศรษฐกิจ เนื่องจากเป็นพืชอายุสั้นและใช้น้ำน้อย เหมาะสำหรับปลูกทดแทนข้าวนาปรัง เพื่อลดปริมาณผลผลิตข้าวในประเทศ อีกทั้งยังช่วยตัดวงจรศัตรูพืช และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน นอกจากนี้ พืชตระกูลถั่วยังเป็นที่ต้องการของตลาดเพื่อการบริโภค และเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรม ปัจจุบันประเทศไทยต้องนำเข้าพืชตระกูลถั่วมูลค่ามหาศาล เพราะผลผลิตในประเทศไม่เพียงพอ แต่พื้นที่เพาะปลูกกลับลดลง ปัญหาหลักมาจากเกษตรกรขาดแรงจูงใจ เพราะผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ต่ำ รวมถึงขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ดี และขาดความรู้ความเข้าใจในการเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ส่งผลให้เกษตรกรต้องใช้เมล็ดพันธุ์ในปริมาณมาก ทำให้ต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตที่ได้ไม่ดี และไม่สามารถขายผลผลิตในราคาที่เหมาะสมได้ เรื่องราวแห่งความสำเร็จนี้เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเกษตรกรผู้ปลูกถั่วในอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ รวมตัวกันด้วยความตั้งใจที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต และผลผลิตเกษตรกร สามสิบ ราย ก่อตั้งเป็นศูนย์ถั่วชุมชน เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้และร่วมมือกัน ด้วยการสนับสนุนจากระบบส่งเสริมการเกษตร การนำระบบ ที แอนด์ วี มาใช้ในการพัฒนาศูนย์ถั่วชุมชน ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในบริบทของการเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกร และการสร้างเครือข่ายความรู้ในระดับหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ ระบบ ที แอนด์ วี ประกอบด้วย ห้า องค์ประกอบหลักที่เชื่อมโยงกันอย่างกลมกลืน ได้แก่ หนึ่ง การฝึกอบรม Training มีการจัดอบรมตามฤดูกาลอย่างต่อเนื่อง เช่นก่อนปลูกถั่วจะเน้นเรื่องการเตรียมดิน ระหว่างปลูกจะเน้นการจัดการโรคและแมลง และหลังการเก็บเกี่ยวจะเน้นการแปรรูปและการตลาด เพื่อให้เกษตรกรมีองค์ความรู้ครบทุกขั้นตอน สอง การเยี่ยมเยียน Visit เจ้าหน้าที่เกษตรลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คำแนะนำเฉพาะราย ติดตามความก้าวหน้า และใช้โอกาสนี้ในการรวบรวมปัญหา และข้อเสนอแนะจากเกษตรกร เพื่อนำไปปรับปรุงแผนงานของศูนย์ถั่วให้ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น สาม การสนับสนุน Support มีการจัดหาวัสดุและอุปกรณ์พื้นฐานที่จำเป็น เช่นเมล็ดพันธุ์ เครื่องมือแปรรูป รวมถึงการสนับสนุนด้านการตลาด และส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกร เพื่อสร้างความเข้มแข็งในระดับชุมชน สี่ การนิเทศงาน Supervision มีการประเมินผลการดำเนินงานของศูนย์ถั่วเป็นระยะ พร้อมจัดประชุมร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มเกษตรกร เพื่อร่วมกันทบทวนผลการดำเนินงาน และร่วมกันวางแผนพัฒนาในระยะต่อไป ห้า การจัดการข้อมูล Data Management โดยนำเครื่องมือ บี เอ็ม ซี Business Model Canvas มาใช้ในการวิเคราะห์ วางแผน และสื่อสารโมเดลธุรกิจของศูนย์ถั่วอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทั้งในด้านการปลูก การดูแล และการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว จากความพยายามอย่างต่อเนื่องนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ถั่วชุมชน ได้รับการยกระดับเป็นศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วชุมชน ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพสูงสำหรับเกษตรกรในพื้นที่ ช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหาร และลดการพึ่งพาการนำเข้าเมล็ดพันธุ์จากต่างประเทศ จากวันแรกที่รวมตัวกันด้วยความตั้งใจ วันนี้ศูนย์ถั่วชุมชนได้กลายเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จ ในการพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง
ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ